ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี สี่แสน บาท การันตีผลตอบแทนรวมทุกงวดนะครับ สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาท ถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับนะครับเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับกับออมร้อยชิงร้อยล้านนะครับกับรางวัลพิเศษสุดของสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับให้รางวัลสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดไปดูกันเลย สำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีและแบบสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน สอง ครั้งด้วยกันครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวน สามสิบ รางวัลในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นเงินรางวัลนะครับ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ สามสิบ ล้านบาทนะ สามสิบ รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่สองก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะ รวมเป็น สามสิบเอ็ด รางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โอ้โห ครั้งที่สองนี่ เจ็ดสิบ ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่หนึ่งต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อเอาไว้ในตอน เอ่อก่อนมีนาคม หกแปด เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนครั้งที่สองต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ก็คือในวันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษ นะครับ หนึ่ง ปี นะ จำนวน เพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน สามสิบเอ็ด รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด สามสิบ รางวัล แล้วก็ครั้งที่สอง วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด จำนวน หนึ่ง รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนะครับใน งวดนี้นะครับของหนึ่งปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่หกร้อยสิบสี่ และสลากดิจิทัลนะครับหนึ่งปี นะครับจะเป็นงวดที่หกร้อยสิบสามนะครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนักสิบกิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดเป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับหนึ่งปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลสิบสองครั้ง ราคาขายหน่วยละหนึ่งร้อยบาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบหนึ่งปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปีนะครับยี่สิบสตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบหกเดือนหักส่วนลดสองบาทต่อหน่วยฝากครบหกเดือนไม่ครบหนึ่งปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซื้อ สี่แสน บาทจะได้รับ สี่พัน หน่วย สี่พัน หน่วยการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้ายสามเอ่อเลขท้าย สามตัวนะครับเลขละแปดสิบบาทจำนวนสี่หมายเลขที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบคูณสี่ก็สามร้อยยี่สิบบาทต่องวดสามร้อยยี่สิบบาทคูณสิบสองก็ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท นะครับรับไปเลยครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทยี่สิบสตางค์คูณ สี่พัน หน่วยเท่ากับ สี่แสนแปดร้อย บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดสามร้อยยี่สิบบาทต่องวดคูณสิบสองก็ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท สี่แสนแปดร้อย บาทบวก สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเป็น สี่แสนสี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทรับไปเลยนะครับถ้าเอาเฉพาะผลตอบแทนนะครับแปดร้อยบาทดอกเบี้ยแปดร้อยบวกกับ ที่ถูกรางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเป็น สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษช่วงนี้นะครับมีโอกาสลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวมหนึ่งร้อยล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรูปแบบการออมของสลากเป็นรูปแบบของเงินต้นไม่หายได้อัตราดอกเบี้ยและได้ลุ้นรางวัลแม้อัตราดอกเบี้ยจะน้อยนิดแต่เราไปลุ้นรางวัลใหญ่เอานะครับใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดที่ธนาคารออมสินผ่านแอป mymo และผ่านธนาคารหน้าธนาคารก็สามารถไปซื้อได้นะครับ
วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุก ทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะหนึ่งปีสองปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัลหนึ่งปีสองปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อ่าอันนี้ผมคลิกเข้าไปสองปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับมีกะประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไป ในสลากดิจิทัลหนึ่งอ่าสองปีนะครับแล้วก็เลือก ซื้อนะครับกดคำว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อสองปีกดเลือกสองปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ สองพัน บาทนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหน่วย นี่นะครับก็ได้เป็น pay slip เรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือน